สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาว ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกนะคะใน สำหรับคนที่รอรักเก่านะคะ ประจำเดือนตุลาคมนี้คนรักเก่ามีเกณฑ์จะกลับมาไหม เขาคิดรู้สึกยังไงสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็แยกย่อย 12 ราศีที่เป็นราศีคนรักเก่าของคุณนะคะ โอเคสถานการณ์ความรักของชาวธาตุน้ำ ที่รอรักเก่าเดือนหน้าจะเป็นยังไง Tower นะคะ Ace of Wands โอ้โห คุณเจอความรักครั้งใหม่นะ ซึ่งเป็นความรักครั้งใหม่ที่มาจาก การขอพรนะ คุณอาจจะไปมูเตลูบางอย่างมา ของเสริมดวงหรืออธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวความรัก อาจจะขอคนเก่านะ แต่เหมือนจะได้คนใหม่มากกว่านะคะ เหมือนมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนใหม่ ซึ่งประเด็นก็คือมีโอกาสสูงด้วย ที่คุณจะชอบคนใหม่ ตกหลุมรักคนใหม่ที่จะเข้ามา เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่แบบ ทดแทนคนเก่าได้เลย เอาจริงๆ และเข้ามาแบบที่คุณก็ไม่คาดคิดนะคะ บางคนแบบรอคนเก่า ขอพรเกี่ยวกับคนเก่า คนใหม่มาเฉยนะคะ ต่อไปนะสถานการณ์คนรักเก่าของคุณเป็นยังไง The World นะคะ 9 ไม้เท้า Queen of Swords High Priestess แล้วก็ 8 ไม้เท้านะคะ ในที่นี้ชาวธาตุลมนะคะ เด่นมาก กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ สถานการณ์ความรักของเขานะคะ ค่อนข้างที่จะหยุดชะงักนะ ไม่ค่อยมีความหวือหวานะคะ หยุดชะงักจนนิ่งจนกลายเป็นว่า เริ่มมีความเงียบ นะคะ เข้ามาแทรกกลาง เขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี่ย น่าจะมีความลับหรือใครบางคนที่ซ่อนอยู่ น่าจะมีแบบตัวเลือกที่มาจากคนของเขาอีกทีหนึ่งนะคะ เอาแล้วแหละนะ ตึงๆนิดนึง ดูเหมือนจะนิ่งๆนะคะ สถานการณ์ดูนิ่งๆเรียบๆ แต่มีความตึงซ่อนอยู่นะคะ ต่อไปนะ คนคนนี้เนี่ย เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณในเดือนตุลา10 เหรียญนะคะ 2 ดาบ อยากกลับมาไหมอะ ยังไม่พร้อมนะ ดูเหมือนจะยังไม่พร้อมที่จะกลับมา หรือยังไม่ได้กลับมาในช่วงเดือนตุลา ถามว่าคิดถึงไหม มันเป็นความคิดถึง คิดถึงแล้วมันรู้สึก ผิดหวังหดหู่นะคะ เพราะสถานการณ์ปัจจุบันมันไม่โอเคนะคะ กับความรักปัจจุบันของเขา ทำให้เขาคิดถึงช่วงเวลาดีๆที่เขาเคยมีกับคุณประมาณนั้น แต่ถามว่า สถานการณ์เกิดขึ้นแบบนั้น ความคิดรู้สึกแบบนั้น และจะทำให้เขากลับมาไหมมองว่า ยังไม่กลับนะคะ อาจจะต้องรอไปสักนิดนึง คือ เขาดูจะซีเรียสกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วย หยามเกียรติเขานิดนึงนะ จากสิ่งที่เกิดขึ้น ในความสัมพันธ์ของเขา นะคะ ก็เลยอยากที่จะจัดการหรือโฟกัสเรื่องนี้ มากกว่า นะคะ ต่อไปคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา 7เหรียญ อ่ะ ยังมีส่องอยู่บ้าง ยังมีคิดอยู่บ้าง มีคิดถึงอยู่บ้าง หรือยังมีความรู้สึกว่ายังฝันถึงอยู่บ้างนะคะ แต่คิดไปคิดมาแล้วก็กลายเป็นเราก็ยิ่งเจ็บนะคะ คือตัวคุณเองต้องการที่จะเยียวยาใจตัวเอง แต่อยากเยียวยาเท่าไหร่ ก็ยิ่งส่องนะคะ ส่องอยากรู้เรื่องของเขาหรือดูอยู่ห่างๆเป็นระยะระยะ เรื่อยๆนะคะ ต่อไปข้อความจากเขาถึงคุณ ถ้าเป็นไปได้ในตอนนั้นฉันน่าจะดูแลคุณให้ดีกว่านี้ ฉันรู้สึกว่าตัวคุณเองก็คงจะไปได้ดีแล้วแหละ คุณคงจะไม่ได้คิดหรืออะไรถึงเขาเท่าไหร่ สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับสถานการณ์ความรักเขาในช่วงเนี้ย เขารู้สึกว่ามันก็คงเป็นบทเรียน ที่ เป็นบทเรียนสำหรับเขาจริงๆนะคะ โอเค บทสรุปนะคะ บทสรุป ของชาวธาตุน้ำ คนรอรักเก่า Magician นะคะ Emperor Judgment Knight of Cup จะเป็นเด่นมากๆ เกี่ยวกับคนใหม่ที่เข้ามานะคะ ดูแลไพ่เหมือนจะสนับสนุนให้คุณ move on ดีกว่า สำหรับคนเก่าเขาคิดถึงแต่เขาก็เลือกที่จะโฟกัสจัดการปัญหาเกี่ยวกับความรักของเขานะคะ เห็นไหมคนที่เขาจะเห็นคุณค่าของคุณเนี่ย กำลังจะเข้ามาแล้วนะคะ กำลังจะเข้ามาแล้ว แล้วเป็นความสัมพันธ์ที่จะปลอดภัย เป็นความสัมพันธ์ที่มันจะค่อนข้างเป็น safe zone นะคะ ไม่จำเป็น ไม่ค่อยจะมีเรื่องที่ทำให้ ระแวงหรือกังวล หรือเป็นคนที่ดูน่ากลัวขนาดนั้น นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ แยกย่อย 12 ราศีนะคะ ที่เป็นราศีคนเก่า ของคุณนะคะ เขาจะกลับมาไหม หรือไพ่จะสื่ออะไรนะคะ เมษนะ เดนนะคะ 9 ดาบ สำหรับคนคนนี้ยังไม่กลับมานะคะ ยังไม่กลับ เหตุการณ์ที่จบหรือเหตุผลที่ต้องจบความสัมพันธ์ไปมันยังคง ระลึกถึงอยู่นะคะ หรือว่ายังคงนึกถึงหรือยังฝังใจเขานะคะ แล้วเขารู้สึกว่า มันคงจะไม่พร้อมจริงๆแหละที่จะวนกลับมานะคะ ต่อไปนะคะพฤษภ Queen of Swords มีเกณฑ์ที่จะพูดคุยกันแต่เป็นในลักษณะของการช่วยเหลือนะคะ เรื่องของการช่วยเหลือเป็นเรื่องเงินเงินทองทองหรือเรื่องความช่วยเหลือเรื่องอื่นๆด้านอื่นๆนะคะ ต่อไปนะเมถุน Temperance นะคะ8เหรียญ คนคนนี้นะคะ ความรู้สึกนึกคิดต่างๆมันเปลี่ยนไปค่อนข้างมาก แล้วตอนนี้เขาก็เจอกับคนใหม่ที่กำลังออกเดทกันอยู่ หรือดูใจกันอยู่นะคะ ระหว่างคุณกับเขาเลยเป็นกำแพงหรือมีการปิดกั้นนะคะ ปิดกั้นการบล็อกกันต่างๆนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปกรกฎนะคะ King of Swords อีโก้เยอะมากเลยอะ ต่อให้เขาจะคิดถึงคุณยังไงนะคะ เขาก็เลือกที่จะไม่ติดต่อมา อีโก้เยอะ ฟอร์มเยอะนะคะ เลือกที่จะเก็บมันไว้กับตัวเอง ต่อไปค่ะ สิงห์ กลับมาไหมคะ The World 6เหรียญ อาจจะต้องรอนิดนึง คุยกันนะมีเกณฑ์นะคะ มี <coughs> เกณฑ์ที่จะพูดคุยกัน แต่ก็นะ พูดคุยกันแล้วมันดูเหมือนจะเป็นปัญหามากกว่า จะเป็นผลลบมากกว่าผลบวก นะคะ คุยกันแล้วสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียด ความรู้สึกมันจะกลายเป็น พอคุยกันแล้วมันไม่ work อะแค่นั้นแหละนะคะ ต่อไปนะคะ กันย์ Wheel of Fortune สำหรับคนคนนี้นะคะ คุณและเขายังมีบุญสัมพันธ์กันอยู่ ยังมีเกณฑ์ที่จะวนกลับมาพูดคุยกันเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะคะ ต่อไป ตุลนะคะ ตุล 2เหรียญ King of Wands คนคนนี้นะคะ ไม่กลับมาแล้วนะคะ มองว่าไม่มีโอกาสที่จะวนกลับมานะ สิ่งที่ทำให้รู้สึกว่า เป็นคำพูดบางอย่าง ที่เคยออกมาจากปากคุณแล้วมันทำให้เขารู้สึกผิดหวังหรือ รู้สึกไม่โอเคมันยังฝังใจเขาอยู่นะคะ เขายังถ้าถามว่า จบกันไม่ดีแล้วเขารู้สึกแบบยังโกรธยังเคืองไหม มองว่าก็ยังเคืองอยู่นะคะ พิจิกนะ สำหรับรายนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะพูดคุยกัน นะคะ แต่ว่า อาจจะต้องเป็นฝ่ายเราที่เป็นคนเข้าหานะ โอเค ธนูนะคะ คนคนนี้มีความสัมพันธ์ครั้งใหม่ กำลังคบหาดูใจอยู่กับคนใหม่นะคะ โอกาสกลับมายังไม่มีนะ หรือถ้ากลับมาก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะเขาคบอยู่กับคนใหม่ มีความสัมพันธ์ที่ชัดเจน คอมมิตเมนต์อยู่ มังกรนะคะ มีแค่ความคิดถึง บ้าง เป็นบางครั้งหรือมีการส่องบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้มี reaction ในการติดต่อกลับมาหรือการแสดงออกในลักษณะที่ทำให้เราเห็นชัดเจน สุดท้ายนะคะ กุมภ์ ไม่ใช่สุดท้ายสิ กุมภ์ก่อนแล้วค่อยมี คนนี้ยังไม่กลับนะคะ ยังไม่กลับมาดูเหมือนชีวิตเขาจะมีเรื่องราวให้จัดการค่อนข้างเยอะนะ ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักขนาดนั้น สุดท้ายจริงๆค่ะ มีน Lovers อยากเข้าหานะ แต่คุณต้องเข้าใจว่าตัวเขาเองก็ กำลังดีลกับใครอยู่นะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับอีกคนอยู่ แต่มันเริ่มจะมีปัญหาระง่องระแงงบ้าง เดี๋ยวดี เดี๋ยวไม่ดี เดี๋ยวดี เดี๋ยวไม่ดีนะคะ ก็นั่นแหละอาจจะมีคุณเข้ามานะคะ หรือดึงคุณเข้ามาเป็นจุดที่เป็นที่พัก พักที่คุณบ้าง พักที่เขานั้นบ้าง พักที่คุณบ้างนะคะ โอเค คลิปของธาตุน้ำก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ